นี่นะเมืองอีกแถบหนึ่ง นี่อยู่อีกแถบนั้นนะเดี๋ยวใส่แมปไปก่อน เพราะว่า เข้ามาธนาคารกัน มาเดินไทย อันนี้ YouTube ด้วย เห็นไหม อยู่ด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นซอย ไม่ค่อยมีคนเงียบ เนี่ยร้านปิดหมดเลยเห็นไหม ปิดเลย เปิดน้อย ส่วนมากเขาสั่งปิดหมดเลย แต่เห็นเพราะว่าเดือน เมษาเนี่ยจะเปิดร้านอาหารแล้ว เนี่ยมาดูนี่ ปิดหมด นี่รถแท็กซี่ที่นี่ แท็กซี่ คันเบลเลอร์เลย ดูร้านนี้ ปิดร้าน นี่ร้านเสื้อผ้า นี่ก็ปิด ส่วนมากจะปิดหมดแหละ ส่วนมากจะปิด นี่ร้านดอกไม้ นี่ร้านอะไรลืมแล้ว อ่ะไปแล้วเขามาแล้ว ไปเสร็จแล้ว ดูแท็กซี่นะคันข้างๆเนี่ย แท็กซี่ แต่วันนี้ยังมีคนนะเนี่ย ธรรมดาไม่ค่อยมีคน อ่ะ โชว์ shop code
Hey, Matthew, people see you like that. People have got no money will come and just grab your phone, yeah? They got iPhone.
เอ้ยนี่แคร็กเนี่ย
Clever, yeah? People can take it.
เออ
Don't, boy, put it down on her. People can just, they've got no money, yeah? They don't care.
เดี๋ยวให้ได้ 4 minutes กันเพิ่งจะ 2 minutes ดู รถสาดขยะ รถสาดขยะ เห็นไหม
Free call when they take your phone. You pay every contract.
อืม ไป เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ป้าด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะ ติดตาม บาย